สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed พระพุทธองค์ตรัสสอนเรื่องความเชื่อสิบประการ หนึ่ง อย่าเพิ่งเชื่อเพราะฟังตามกันมา ประเภทบอกต่อ จะทำให้เป็นหนี้สินหมดเนื้อหมดตัว สอง อย่าเพิ่งเชื่อเพราะเป็นของเก่าเล่าสืบกันมา บางทีอาจเป็นคำสอนทางอ้อม สาม อย่าเพิ่งเชื่อเพราะเป็นข่าวลือ มักเป็นเรื่องเท็จบิดเบือนข้อเท็จจริง สี่ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะอ้างคัมภีร์ส่วนใหญ่มักเป็นโฆษณาชวนเชื่อหลอกลวง ห้า อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะเห็นเป็นเหตุเป็นผล เพราะบางครั้งเหตุผลไม่ถูกต้องเสมอไป หก อย่าเพิ่งเชื่อเพราะคาดเดา อย่าคิดคาดเดาหาเหตุผลเอง เจ็ด อย่าเพิ่งเชื่อเพราะคิดตามอาการที่ปรากฏ อย่าคิดเอาเองตามที่สายตาเราเห็น แปด อย่าเพิ่งเชื่อเพราะเห็นว่าตรงกับความเห็นของตนหรือเข้าได้กับทฤษฎีที่มีอยู่ เก้า อย่าเพิ่งเชื่อเพราะผู้พูดน่าเชื่อถือ เพราะอาจอาศัยความน่าเชื่อถือสร้างภาพลวงตาหลอกลวง สิบ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะผู้พูดเป็นครูของเรา เราต้องใช้เหตุและผลพิจารณา ว่าสิ่งที่ครูพูดถูกต้องตามหลักธรรมหรือไม่ และมีประโยชน์ต่อใครบ้าง หลักความเชื่อที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนทั้งสิบข้อนี้ ยังใช้ได้มาจนถึงปัจจุบันนี้ เป็นแนวทางให้เราใช้สติและปัญญาใคร่ครวญ ก่อนตัดสินใจเชื่อหรือไม่เชื่อ จะต้องผ่านการพิสูจน์ ทดสอบจนความจริงปรากฏออกมา เมื่อเราได้ยินใครพูดเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ให้รับฟังไว้ก่อน ไม่โต้เถียงคัดค้าน ไม่ต้องเถียงว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ไม่เอออห่อหมกไปกับเขา เห็นดีเห็นชอบไปในทันที ต้องฟังหูไว้หู พิจารณาข้อมูลที่ได้รับมาว่าถูกต้องหรือไม่ เป็นบุญบาปมีประโยชน์หรือโทษ ใครได้ประโยชน์ ใครเสียประโยชน์ คิดพิจารณาให้รอบคอบจึงตัดสินใจว่าจะเชื่อมากหรือเชื่อน้อยแค่ไหน หรือไม่เชื่อเลยก็ได้ อย่าเชื่อแบบงมงายไร้สาระมีสามีภรรยาคู่หนึ่งมีอาชีพรับจ้าง หาเช้ากินค่ำ สามีเป็นคนขับรถผู้บริหารบริษัทมีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง เงินเดือนหลายหมื่นในสมัย สามสิบ กว่าปีก่อนนั้น ถือว่าเยอะมาก สวัสดิการดีสามารถเลี้ยงครอบครัวให้สุขสบายได้ เขามีลูกชายและลูกสาวทั้งหมดสี่คน ตัวเองเป็นคนเจ้าชู้ กลับบ้านไม่เป็นเวลา แต่ภรรยาไม่สนใจ เนื่องจากเขายังรับผิดชอบ เลี้ยงดูครอบครัวเป็นอย่างดี อยู่มาวันหนึ่งสามีอุ้มเด็กทารกเพศหญิงเพิ่งคลอดมาให้ภรรยาเลี้ยงดูอีกคน บอกว่าแม่เด็กทิ้งเด็กไป เนื่องจากเด็กเป็นเนื้องอกใน ในสมองก้อนใหญ่มากซีกซ้าย น่ากลัวแก่ผู้พบเห็น ภรรยาเห็นแล้วสงสารจึงรับมาเลี้ยงดู ถามว่าเป็นลูกของใคร สามีไม่ตอบบอกแค่ว่า แม่เด็กทิ้งเด็กไป ทันทีที่คลอดออกมาแล้ว เห็นเด็กเป็นเนื้องอกที่สมองซีกซ้าย ภรรยาพาเด็กไปหาหมอรักษา หมอบอกต้องรอให้เด็กอายุสามขวบก่อนจึงจะทำการผ่าตัดได้ พอถึงเวลานัดหมาย เด็กได้รับการผ่าตัดสามครั้ง จึงหมดเชื้อเนื้องอก แต่หัวล้านซีกซ้าย เด็กหน้าตาดี เสียที่มีแผลเป็นที่สมองซีกซ้าย สามีภรรยาเลี้ยงดูเด็กมา โดยไม่ได้รังเกียจเด็กเลย มีแต่พ่อแม่เลี้ยง เท่านั้นที่ไม่รังเกียจเด็ก นอกนั้นลูกๆของเขาไม่สนใจเด็กคนนี้เลย และญาติพี่น้องต่างไม่นับถือไม่สนใจ เด็กคนนี้เรียนจบได้ถึงชั้นมสาม เริ่มหางานทำ เลี้ยงดูตัวเอง เพราะพ่อแม่เลี้ยงก็แก่เฒ่าลงแล้ว แต่อาศัยเด็กใฝ่ดี ขยันทำงานอะไรก็ได้ที่ได้เงิน จับพลัดจับผลู ได้ทำงานธุรการจัดเอกสารในบริษัทชิปปิ้งแห่งหนึ่งจนชำนาญ รู้ช่องทางในการทำนำสินค้าเข้าจากต่างประเทศมาเมืองไทย และส่งสินค้าจากเมืองไทยออกนอกประเทศ ทำจนเครือข่ายดี ก็ลาออกมาตั้งบริษัทของตนเอง ทั้งที่อายุยังน้อย แต่ก็มีเงินสะพัดจำนวนมาก ตอนนั้นพ่อแม่เลี้ยงเสียชีวิตไปหมดแล้ว เธออาศัยอยู่กับอยู่ในบริษัทที่เธอเช่า ทำเป็นสำนักงานข้างล่างเป็นออฟฟิศทำงาน ข้างบนเป็นที่นอนของเธอ พอญาติพี่น้องนอกไส้รู้ว่าเธอมีเงินเป็นเศรษฐีย่อยๆ ก็เริ่มขบวนการล้างผลาญเงินเธอ โดยที่เธอไม่รู้ตัว เธอยังคงนับถือว่าเขาเป็นญาติพี่น้อง เพราะตัวเธอคนเธอมีตัวคนเดียวไม่มีใครเลย แต่ญาติพี่น้องนอกไส้ไม่ได้คิดเช่นนั้นเลย เริ่มมีความจำเป็นมาขอยืมเงินเธอทีละหลายแสนบาท เธอก็ให้ไปโดยไม่ได้กำหนดว่าจะให้คืนเธอเมื่อไหร่ แต่มีนางใหญ่ญาติห่างออกไป มาล้างผลาญเงินเธอเป็นล้าน ขอร้องให้เธอใช้หนี้ธนาคารให้ มิเช่นนั้นบ้านจะถูกยึดไม่มีที่อยู่อาศัย ลูกๆและสามีจะลำบากมาก ไม่มีที่อยู่ เธอก็ให้เงินไปล้านกว่าบาท ยังไม่พอ นางใหญ่บอกว่าขอยืมเงินมาซ่อมแซมบ้านอีก เธอก็ให้ไปอีก คิดดูว่ากว่าเธอจะหาเงินมาได้ สามสี่ ล้านสมัย สามสิบ ปีกว่านั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย ยังไม่ทันที่เธอจะซื้อบ้านของตัวเองอยู่เลย เธอช่วยเหลือญาตินอกไส้จนเงินหมดตัว ทีนี้ความเครียดถามหา วันหนึ่งอยู่ๆเธอล้มหมดสติไป คนช่วยส่งโรงพยาบาล ปรากฏว่าเส้นเลือดในสมองเธอแตก ทำให้เธอเป็นอัมพาตพูดไม่ได้ เดินไม่ได้ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ใครๆก็ ด่าให้นางใหญ่มารับผิดชอบเธอ เป็นมาดูแลเธอ เพราะเป็นคนที่ล้างผลาญเงินเธอจำนวนมากกว่าใครๆ ส่วนคนอื่นๆที่ช่วยกันล้างผลาญเงินเธอตอนนี้ ตอนที่เธอป่วย น่าจะเอาเงินมาใช้คืนเธอบ้าง แต่ก็เปล่าทุกคนกลับพูดว่า ถือว่าเป็นเงินตอบแทนที่มาใช้นามสกุลเดียวกับเขาก็แล้วกัน ทั้งนี้ เป็นใครก็ไม่รู้ มาจากไหนก็ไม่รู้เลย กำพืชเป็นอย่างไรไม่รู้ ทุกคนหนีหน้าหายไปหมด เหลือแต่นางใหญ่ ยังมีความเป็นคนอยู่บ้าง จึงรับเธอมาดูแลที่บ้าน แต่ก็ให้อยู่ในห้องเก็บของเล็กๆ มีแต่ผ้าห่มกับหมอนหนึ่งใบ ให้อาหารเธอสามมื้อ แต่เป็นอาหารที่นำ มาป้อนเธอนั้นเป็นอาหารที่เหลือกินจากคนในบ้านแล้ว ไม่ใช่อาหารของคนป่วยทุกครั้งที่มาอาบน้ำให้อาหารและยา นางใหญ่จะด่าว่าเสียหายหาย ไม่นึกถึงบุญคุณเงินที่ยืมมาเป็นล้านๆเลย และไม่เคยคิดที่จะใช้คืนด้วย ยามที่เจ็บไข้ได้ป่วย แต่ดีอยู่หน่อย ที่นางใหญ่ยังพาเธอไปหาหมอตามนัดทุกครั้ง เพราะกลัวว่าเธอจะมาตายในบ้านของเธอ เด็กสาวคนนี้เป็นอัมพาตได้หนึ่งปี ทุกวินาทีเธอร้องไห้ น้ำตาไหลตกใน เธอคิดอยู่เสมอว่านี่หรือผลตอบแทนความดีที่เธอหมดเงินไป สามสี่ ล้าน ให้กับบรรดาญาตินอกไส้ เธอนับถือเขาเป็นญาติเธอ แต่พวกเขาไม่เคยนับถือเธอเลย มีแต่มาล้างผลาญเงินเธอ จนเธอหมดตัวแล้ว แถมยามเจ็บไข้ ไม่มีใครมาดูแล เอาใจใส่ ด่าว่าเธออย่างกษัตริย์เดรัจฉาน เธอบอกกับตัวเองทุกวินาทีว่า เธอต้องกลับมาเดินได้ ต้องพูดได้ ต้องทำงานได้อย่างคนปกติ เธอแอบบริหารร่างกาย ช่วยเหลือตัวเอง โดยไม่ให้นางใหญ่รู้ตัวว่า เธอเริ่มแข็งแรง ช่วยเหลือตัวเองได้บ้างแล้ว รอจนหมอบอกว่าเธอหายเป็นปกติแล้ว เธอรู้ตัวว่าถ้าวันใดที่เธอหายดี นางใหญ่ต้องไล่เธอออกจากบ้านแน่นอน และมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ นางใหญ่รู้ว่าเธอหายดีแล้วก็ไล่เธอให้ออกจากบ้าน และ เธอก็เลยทวงว่าขอเงินเธอติดตัวบ้าง จะไล่เธอออกมา มีแต่ตัวเปล่าๆได้ยังไง ไม่มีเงินเลยแม้แต่บาทเดียว เธอให้นางใหญ่ไปเป็นล้าน เธอก็ต้องได้คืนมาบ้าง นางใหญ่ตอบว่าก็คิดว่าเป็นค่าดูแลค่าอาหารที่พักพาไปหาหมอ หมดหนี้หมดสินกันแล้วกัน เธอตอบอาหารและที่พักดูแลเธอยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานอีก อย่างน้อยให้เงินเธอคืนมาบ้าง สองสามหมื่น เธอจะได้ไปหางานทำ ไปเช่าบ้าน แต่นางใหญ่บอกว่าไม่มีไม่ให้ เอาไปแค่สามพันกันละกัน แล้วชาตินี้อย่ามาเจอกันอีกนะ นางใหญ่โยนเงินให้ เด็กสาวน้ำตาอาบหน้า แน่นอนจะไม่ขอกลับมาให้ล้างผลาญเงินเธออีก ตายก็ไม่ต้องมาเผาผีกัน และเธอก็ออกจากบ้านนั้นไปด้วยเงิน สามพัน บาท เธอไปสมัครทำงานเป็นลูกจ้างที่ร้านแห่งหนึ่ง ดีที่มีที่พักให้ ให้คนงานนอนที่ร้านได้เลย เธอขยันทำงานสู้งานทุกรูปแบบ เธอให้มีชีวิตอยู่รอด เธอต้องบอก เธอบอกกับใครๆทุกคนว่ายังดีกว่าอยู่บ้านนางใหญ่ญาตินอกไส้ที่หลอกเงินเธอไปเป็นล้าน แต่ตอบแทนบุญคุณของเธอยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน เธอถือว่าสวรรค์ยังมีตาที่ให้เธอหูตาสว่าง ไม่หลงงมงายกับคำหลอกลวงของบรรดาญาตินอกไส้ที่จงใจมาล้างผลาญเงินของเธอ พอเธอเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง เธอก็ลาออกจากร้านค้าแห่งนั้นไปขายของเล็กๆน้อยๆ เริ่มต้นสร้างตัวใหม่ และเธอก็หายสาบสูญไปเลย ไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนอีกเลย สวัสดีค่ะ